สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลงไดรเวอร์เครื่องพิมพ์ HP นะครับสำหรับปรินเตอร์รุ่นที่เป็น Inkjet นะครับสามารถใช้การลงแบบนี้ได้ทุกรุ่นเลยที่เป็น Inkjet นะครับขั้นตอนแรกหลังจากที่เราดาวน์โหลดไดรเวอร์มาแล้วนะครับ ก็อันนี้รุ่นที่ตัวอย่างนะครับจะเป็นรุ่น Smart Tank 515 นะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตนะครับ ขั้นตอนแรกอย่าเพิ่งต่อสาย USB กับคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวตัวระบบจะบอกให้เสียบเองนะครับ รอให้รันสักครู่นะครับ โอเคครับ พอขึ้นมาให้เลือกนะครับ ให้เรากด Yes นะครับ เพื่อดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็จะโชว์หน้านี้นะครับ ให้เรากด Continue นะครับ แล้วก็ติ๊กยอมรับ กด Next นะครับ แล้วก็จะรันแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะครับ ความเร็วช้าขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ โอเคครับ หลังจากโชว์หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น manual นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะลงเป็น USB นะครับ ก็คือรุ่นนี้สามารถรองรับที่เป็น Wi-Fi ได้ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ให้ลงเป็น USB ก่อนนะครับ ส่วน Wi-Fi ค่อยลงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้ครับ ตัวซอฟต์แวร์จะให้เราเสียบตัวปรินเตอร์นะครับ เสียบสาย USB เมื่อเราทำการเสียบปุ๊บนะครับ เครื่องจะ detect นะครับ ก็จะเจอกันเองอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับนี้ก็คือถ้าบางคนนะครับ คือถ้ายังไม่ได้เลือกตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้เป็น Thailand ให้เรากด Edit ได้นะครับ เราก็เลือกเป็น Thailand นะครับ บางทีอาจจะตั้งค่าเป็นประเทศอื่นอยู่นะครับ นี้เลือกเป็น Thailand นะครับ ก็เลือกอังกฤษแล้วก็กด Next นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถปิดได้เลยนะอันนี้จะถามว่าคุณจะ connect อินเทอร์เน็ตต่อไหม เราไม่ต้องก็ได้นะครับ connect later ก็สามารถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราลงไดรเวอร์แบบ USB เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการลงแบบ Wi-Fi นะครับ หรือไร้สาย ขั้นตอนแรกเราเช็คก่อนนะครับ ว่าเมื่อกี้ลงไปเครื่องพิมพ์มาหรือยังนะครับตัวนี้ครับ นี่คือตัว Smart Tank 510 หรือ 515 นะครับ เป็นซีรีส์ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เหมือนเดิมเรายังต่อสาย USB อยู่นะครับ อันนี้ผมจะสอนวิธีการลงแบบ Wi-Fi แต่ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเซตค่าตัวเครื่องพิมพ์ให้ต่อกับเราเตอร์เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ผมเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเชื่อมต่อเราเตอร์ แล้วก็ปรินเตอร์ก็ต่อกับเราเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเหมือนเดิมครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าสาย USB ยังต่ออยู่นะครับ พอขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เรากด Yes นะครับ เพื่อยืนยัน มาหน้าเดิมนะครับ กด Continue แล้วก็เลือกอันนี้เราจะใช้คำว่า convert USB แล้วก็ connect device นะครับ กดอันที่2ตัวนี้ครับ อันนี้จะถามว่าเราจะต่อแบบ network ที่เราต่ออยู่แล้วตามชื่อนี้ถูกต้องไหม หรือถ้าไม่ใช่เราก็กด no แต่ว่านี้ผมต่อเรียบร้อยมันเจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ให้เรากด yes นะครับ แล้วก็กด next เจอแล้วนะครับ อันนี้ก็เรากด next นะครับ อันนี้ครับขั้นตอนนี้จะบอกให้ถอดสาย USB นะครับ เราก็ถอดสาย USB ได้นะครับ แล้วก็กดโอเค นี่กำลัง install กำลังติดตั้งเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปิดได้เลยนี่ continue later นะครับ แล้วก็เรามาเช็คดูนะครับว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับ ดูที่ Control Panel นะครับ View Device and Printer นะครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น Network นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้สามารถสั่งพิมพ์ได้เลยแบบ Network นะครับ แต่ถ้าเราจะเสียบสาย USB นะครับ ถ้าเราเสียบสาย USB นะครับ ผมจะลองเสียบดูนี่ครับ มันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่ง device นะครับ ก็คือรุ่น 510 หรือ 515 เนี่ยก็จะกลายเป็น 2 รุ่นนะครับ 2 ตัวในอันเดียวกัน ให้เราเลือกนะครับ เวลาเราจะสั่งพิมพ์จากโปรแกรมต่างๆ ถ้าเราเสียบสาย USB มันจะ auto นะครับ มาที่ตรงนี้เราต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าเราจะเลือกเครื่องพิมพ์ตัวไหนนะครับ จะเป็นไร้สายแบบ Network หรือจะเป็น USB นะครับ โอเค การลง driver ตัว Inkjet Printer ก็ประมาณนี้นะครับ